สวัสดี นักศึกษาทุกคนนะครับกลับ มาพบกัน อีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้อาจารย์คงจะมา พูดนะครับเกี่ยวกับตัว Program ควบคุม อีก แบบหนึ่งนะครับ ที่เราจะ ได้ทดลองแล้วก็ได้ทำการทดสอบ นะครับการทำงานของระบบ เราเรียกว่า เป็นการ ออกแบบนะครับแล้วก็เป็นการสร้างระบบควบคุมที่เราเอาไปใช้ใน Smart Home นะครับเราจะใช้ก็คือเป็น ตัว Home Assistant นะครับ ทีนี้ในส่วนของตัว Program หรือว่าระบบควบคุมเนี่ย Home Assistant เนี่ยที่จริงเนี่ย เราจะ นำไปใช้ใน การควบคุมนะ อุปกรณ์ที่เป็นลักษณะก็คือ ที่เราเรียกเป็น IoT นะครับหรือก็คือเป็นอุปกรณ์ แบบ Smart Home นั่นเองนะครับ Home Assistant เนี่ย ที่เราจะได้ทดลองเนี่ยนะครับ ถ้าอย่างในคลิปนี้นะอาจารย์คงจะให้ดูระบบ การทำงาน โดยรวม นะให้เห็นภาพก่อนนะครับว่า ตัว Home Assistant เนี่ย เวลาเราเอาไปใช้งานเนี่ยนะครับข้อดีข้อเสีย นะมันมีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของตัว Home Assist เนี่ยนะครับอาจารย์จะเรียกสั้นๆว่าเป็น Home Assist เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเราจะเอาไปใช้งานจริงๆเนี่ยในส่วนของ IoT หรือว่าเอาไปใช้ในงานของ Smart Home เนี่ย มันก็จะดีตรงที่ เวลาที่เรา ไม่ได้ออกแบบหรือว่าสร้างตัว วงจร เองเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะไปซื้อนะครับ ที่เป็น แบรนด์หรือว่าเป็นยี่ห้อนะสำเร็จรูปเลยนะที่เขามีขายตามท้องตลาดเนี่ย เราสามารถที่จะเอามาประยุกต์ใช้นะเข้ากับตัว Home Assistant ได้เลยนะครับก็คือ เป็นลักษณะก็คือการทำงานร่วมกันนะหลายๆค่ายเนี่ยนะ Home Assist เนี่ยจะสามารถที่จะ ทำงานได้เลย นะครับข้อดีก็คือมันไม่ต้องใช้ก็คือในส่วนของ คลาวด์ของผู้ผลิต นะครับก็คือต้องไปอาศัยก็คือใช้ตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราออกแบบ เองเนี่ยนะมันสามารถที่จะทำการปรับแต่งนะหรือว่าทำการเพิ่มนะฟังก์ชันต่างๆเนี่ยสามารถทำได้ นะครับ โดยที่ เราไม่ต้องเสียเงินนะในการที่จะไป ต่ออินเทอร์เน็ต หรือว่าเชื่อมต่อนะครับหรือว่าจะเป็นลักษณะการซื้อนะครับในส่วนของเซิร์ฟเวอร์หรือว่าคลาวด์ต่างๆเนี่ยนะไม่จำเป็นเลยนะครับเพราะฉะนั้น Home Assistant เนี่ยมันก็จะนิยมมากนะครับในปัจจุบันนะครับแล้วก็น่าจะนิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างของอาจารย์เองเนี่ยนะครับถ้า นักศึกษา เห็นนะครับที่ หน้าจอเนี่ยนะครับ จะเห็นว่า ตัว Home Assistant เนี่ยของอาจารย์เนี่ย มันสามารถที่จะ ทำการออกแบบนะหรือว่าทำการสร้างระบบนะควบคุมได้ นะครับโดยที่เราสามารถที่จะแบ่ง นะเป็นในส่วนของ Area หรือว่าพื้นที่นะครับของห้อง นะทำได้เลยนะอย่างเช่นตอนนี้ อาจารย์สามารถที่จะ เข้าไปดูนะข้อมูลก็คือในส่วนของ พื้นที่หรือว่า Area ในส่วนของ Home นะที่ เราทำการติดตั้งนะระบบควบคุมเอาไว้นะครับถ้าอย่างในนี้นะมีอะไรบ้างนะถ้านักศึกษาดูจาก ในคลิปนะเห็นว่ามันจะมีในส่วนของตัว นะสวิตช์นะควบคุม นะครับ ก็ เป็นเหมือนกับว่าระบบเปิดปิดนะหรือว่าจ่ายระบบไฟนะให้กับตัวอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านของเรา นะครับมันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนของตัว power meter นะครับ ที่สามารถที่จะ ทำการตรวจเช็คนะ ค่าของ แรงดัน นะครับที่เราใช้งานนะหรือว่าที่ จ่ายให้กับระบบนะว่าแรงดันที่เราจ่ายให้กับระบบเนี่ยนะค่าแรงดันที่จ่ายออกไปเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ นะครับมันก็จะมีในส่วนของการตรวจเช็คก็คือ current หรือว่ากระแส นะครับว่ากระแสที่เราใช้เนี่ยเราใช้กระแส นะมากน้อยเพียงใดนะรวมถึงในเรื่องของตัว power นะครับแล้วก็จะเป็นส่วนของพวก energy ต่างๆนะครับก็คือ เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการดึงข้อมูลนะครับเอาออกมาให้เราได้เห็น นะครับ ทีนี้ เวลาเราใช้ตัว Home Assist เนี่ย ตามหลักแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะมีในส่วนของการ Program นะการเซตค่าต่างๆนะยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะไปดูในส่วนของตัว setting เนี่ยนะครับ ที่เราจะต้องรู้เลยนะพื้นฐานก็คือเอาง่ายๆเลยก็คือเปิดปิดระบบก่อนก็ได้ นะครับถ้าเราจะเปิดปิดระบบเนี่ยที่จริง ระบบเนี่ยที่อาจารย์ออกแบบ มาเนี่ยนะครับอาจารย์จะใช้คือเป็น Raspberry Pi นะที่จริงเราสามารถใช้เป็น Computer หรือว่า เครื่อง PC ได้นะครับ ถ้าเราสามารถที่จะ ทำการ Program แล้วก็ทำเป็นตัวเซิร์ฟเวอร์นะของระบบที่บ้านของเราเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้นะว่าเราจะใช้ อุปกรณ์แบบไหนนะเอามาทำ แต่คราวนี้เวลาที่เราเปิดปิดระบบเนี่ย นะสมมุติเราเปิดระบบขึ้นมาเนี่ย เราบูตขึ้นมาแล้วเนี่ยนะถ้าเราจะปิดเนี่ย เราก็ต้องไปที่ตัว setting นะครับ ไปที่ setting นะเสร็จแล้วก็มาที่ตัว system นะจากนั้นเนี่ยทางมุมนะบนขวาเนี่ยนะเห็นว่ามันจะมี ปุ่มนะก็เราเรียกเป็นตัว reset นะหรือว่า restart นะ home assist นะหรือคือปุ่ม power นั่นแหละนะครับถ้าเกิดเราคลิกปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีให้เราเลือกนะฟังก์ชันนะว่าเราต้องการที่จะทำการ restart home assist ไหมนะครับหรือว่าจะทำการ reboot system นะทำการ shutdown system ไหมนะหรือว่าจะทำการ เป็น restart home assist นะในโหมดของที่เป็น safe mode นะก็แล้วแต่นะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ เราจะต้องรู้นะเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้งานจริงๆเนี่ยเราจะต้องทำการเปิดปิดระบบให้เป็นนะอันนี้คือพื้นฐานเลย นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆถ้าเกิดเราจะปิดอยู่ๆก็ปิดสวิตช์เลยเนี่ย ตามหลักแล้ว มันก็ทำได้นะครับแต่จริงๆมันเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการ ถ้าจะปิดนะระบบเราก็ต้องทำการ shutdown system นะก็กด shutdown นะเพราะฉะนั้นระบบก็จะทำการ shutdown นะคล้ายๆกับ เครื่อง Computer หรือว่าโน้ตบุ๊กนะอุปกรณ์ ต่างๆเนี่ยที่เราใช้ก็จะเป็นการปิดนะระบบอย่างถูกต้องนะครับแต่ถ้าเกิด เราต้องการที่จะทำการ reset นะครับก็คือทำการ restart นะ Home Assist ก็คือทำการให้มันบูตขึ้นมาใหม่ นะครับเคลียร์ค่าต่างๆ หรือว่าเวลาที่เราติดตั้งตัวอุปกรณ์เข้าไปใหม่ นะบางครั้งเนี่ยเราติดตั้งตัว Program เข้าไปแล้วนะครับ ลงตัว Program แล้วนะครับเราก็ต้องทำการที่จะ restart นะระบบนะเพื่อให้มันบูตขึ้นมาใหม่นะเพื่อให้มันทำงาน เป็นการทำงานที่ อัปเดตนะล่าสุดนะของระบบนะเพราะนั้นก็ ต้องดูนะว่าเราจะเลือกใช้แบบไหนนะเพราะนั้นเบื้องต้นก็คือก็จะมีส่วนของตัว Shutdown System นะที่เราจะต้อง ใช้ในการปิดระบบ แล้วก็จะส่วนของการ Restart นะ Home Assist นะอันนี้ก็คือเบื้องต้นเลยนะครับ ทีนี้ ถ้าสมมุติเราต้องการที่จะ เพิ่มพวกอุปกรณ์ต่างๆนะเช่นว่าตอนนี้นะที่นักศึกษาเห็นอยู่เนี่ยนะในส่วนนี้เราเรียกเป็นส่วนของเราเรียกคือเป็น dashboard นะเพราะฉะนั้นในส่วนของตัว Home Assist เนี่ยนะข้อดีของมันก็คือ เราสามารถที่จะทำการออกแบบ ก็คือเป็นเราเรียกคือเป็น dashboard นะในแบบสไตล์ของเราได้เลยนะว่าเราต้องการที่จะ เลือกนะรูปแบบนะหรือว่าพวกไอคอนสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยนะแบบไหนเราจะวางไว้ตำแหน่งไหน นะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของเฉดสีต่างๆนะก็สามารถที่จะ ทำการออกแบบได้นะในแบบของเรานะเพราะฉะนั้นคนที่จะ ทำการ ใช้ตัว Home Assistant เนี่ยนะครับก็จะสบายใจได้นะว่าเฮ้ย ถ้าเราจะทำการ เขียน Program เนี่ยออกแบบตัว dashboard เนี่ยนะกังวลว่าโอ้เราจะทำได้ยังไงนะเพราะนั้นในส่วนของตัว Home Assistant เนี่ยนะมันก็จะ ทำให้เราออกแบบตัว dashboard เนี่ยได้ง่ายนะอย่างเช่นตอนนี้เราสามารถที่จะทำการ edit นะตัว dashboard ได้ นะว่า dashboard ตัวนี้นะครับเราต้องการที่จะไปวางไว้ที่ตำแหน่งไหนเห็นไหมมันจะมีตำแหน่งบอกนะครับก็คือตำแหน่งที่1นะครับ ตำแหน่งที่2ตำแหน่งที่3นะอย่างเช่น อาจารย์จะย้ายตำแหน่งที่3นะครับ ไปอยู่ตำแหน่งที่4นะสมมติอาจารย์จะย้ายนะอาจารย์ก็แค่สลับ นะเพียงแค่นี้นะเห็นไหมว่ามันก็สามารถที่จะย้ายได้ นะหรือถ้า ไม่ต้องการที่จะ ทำการใช้เป็นแบบลักษณะของไอคอนเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ใส่นะ เป็นพวกฟังก์ชันต่างๆนะหรือว่าจะเป็นค่าต่างๆเนี่ยนะเข้าไปลักษณะแบบ ข้อมูลเลยนะก็คือเป็นลักษณะแบบ การ์ดก็คือเป็นข้อมูลหลาย ๆ อย่างนะครับอย่างเช่นในที่นี้อาจารย์แสดงก็คือเป็นค่าของกระแสแรงดัน ค่าของ power นะครับ energy นะครับแล้วก็ค่า energy นะครับจะเป็นวันเป็นเดือนเนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มไปได้ นะครับหรือถ้าเราอยากที่จะทำการเพิ่มนะครับค่าต่างๆเนี่ย นะครับเราก็สามารถที่จะทำการเพิ่มนะครับไปในส่วน นะครับของตัว Program ในส่วนนี้ได้เลยนะว่าเราต้องการที่จะเพิ่ม edit เข้าไปเนี่ยนะครับมีค่าอะไรบ้าง นะอย่างเช่นตอนนี้อาจารย์เพิ่มไปก็คือมีทั้งหมด 5 ค่านะมันก็จะไปโชว์ในส่วนนี้นะอันนี้ก็คือเบื้องต้นนะก็ เซฟเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้น ในส่วนของ dashboard นะสบายใจได้เลยนะว่าเราสามารถที่จะออกแบบได้นะได้ง่ายนะครับ ทีนี้ ในส่วนของ การ เขียน Program เนี่ยนะครับ อย่างเช่นใน LAB ของอาจารย์เนี่ย หรือว่าที่นักศึกษาจะได้ทดลองทดสอบเนี่ยนะครับก็คือในส่วนของตัว Control นะครับถ้าดูจากในคลิปนี้นะครับนักศึกษาจะเห็นว่า อาจารย์เพิ่มนะครับเพิ่มห้องนะครับเข้าไปอีกหนึ่งห้องนะครับโดยที่ทำการใส่นะระบบควบคุมเข้าไป นะครับถามว่าในที่นี้มีอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นหลักๆเลยนะครับที่เราเห็นก็คือจะเป็นในส่วนของตัวอุณหภูมิ นะครับ อุณหภูมิที่เราเห็นเนี่ยนะครับที่มันแสดงมาหรือแม้กระทั่งค่าของ ความชื้นเนี่ยนะครับ temp นะครับกับตัว humid เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะความอุณหภูมิกับความชื้นเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะโชว์เป็นลักษณะแบบ เป็นกราฟได้ นะหรือจะเป็นลักษณะแบบ แท็บ นะของข้อมูลนะที่มันจะโชว์นะเป็นค่าตัวเลขก็ได้นะหรือแม้กระทั่งจะเป็นแบบอย่างที่ เราเซตเอาไว้นะก็คือเป็น ตัว Data ข้อมูลนะที่โชว์ค่าเลยนะขึ้นมาเลยนะเป็นค่า constant นะว่ากี่องศาเซลเซียสนะมีความชื้นเท่าไหร่ นะเพราะนั้นก็สามารถที่จะทำได้นะต้องการออกแบบแบบไหนนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ มันจะใช้การออกแบบนะที่เราเรียกก็คือบอร์ดควบคุม นะก็คือเป็น ESP 8266 นะเพราะนั้นไอ้บอร์ด ESP เนี่ย8266เนี่ยนะหรือเราจะใช้เป็น ESP 32เนี่ย ถ้าจะเป็นลักษณะของการใช้งานบอร์ดพวกนี้เนี่ยนะครับ เราก็ต้องไปทำการ เรียนรู้หรือว่าทำการออกแบบ นะในส่วนของตัว Home Assistant นะครับเราเรียกเป็นในส่วนของ ESP Home นะ เพราะฉะนั้นในส่วนของ ESP Home เนี่ย มันก็จะเป็นการเขียนนะครับและเรียกคือเป็นการเขียน coding นะครับเป็นลักษณะก็คือของ เราเรียกก็คือสั้นๆก็คือเป็นYAML นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการเขียนโค้ด นะครับลงไป นะครับก็จะมีหลักๆก็คืออย่างเช่นเราจะใช้ขานะครับ GPIO ขาอะไร นะครับ แล้วเราจะ ตั้งชื่อนะครับในส่วนของ name ค่าอะไร นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้นะครับว่าขาที่เราจะต้องใช้เนี่ยในการ เชื่อมต่อนะหรือว่าทำการ ต่อกับตัวเซนเซอร์นะครับที่เราเอามาใช้เนี่ยนะเราจะต้องรู้ว่าเราจะเชื่อมต่อขาอะไรนะเพราะสุดท้ายเนี่ยเวลาที่เราไปทำการออกแบบวงจรหรือว่าออกแบบตัว circuit เนี่ย เราก็ต้องไป เขียนลายปริ้นนะครับออกแบบลายปริ้นนะครับแล้วก็ทำการกัดปริ้นนะครับลงอุปกรณ์เนี่ยนะเพราะนั้น ในส่วนนี้เราก็ต้อง นะให้ตรงกับที่ฮาร์ดแวร์เราออกแบบเอาไว้ด้วย นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นส่วนของตัว เชื่อมต่อของ Wi-Fi นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของตัว Home Assistant เนี่ย สมมติถ้าเราใช้ตัวบอร์ดนะครับ ESP 8266 นะครับ เราต้องการที่จะ ไปจับกับตัว Wi-Fi ตัวอะไรนะครับตัวไหนนะครับเวลาที่เราใช้งานนะครับเราสามารถที่จะ ทำการกำหนดได้ นะครับหรือแม้กระทั่งจะเป็นลักษณะแบบ AP ก็ได้นะครับเพื่อที่จะไปทำการ config หรือว่าทำการ กำหนดตัว Wi-Fi ที่เราจะไปจับเนี่ยนะภายหลังเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้นะแต่อย่างเช่นในที่นี้ เราสามารถที่จะทำการ อัป นะ อัปเดตนะในส่วนของตัว Program เนี่ยนะผ่านอะไรนะครับอย่างเช่นเราสามารถอัปเดตผ่านตัว ตัว Wi-Fi ได้เลยนะก็คือเราเรียกเป็นลักษณะนี้ว่าก็คือมันจะเชื่อมต่อนะก็คือผ่านตัวก็คือเป็น OTA นะครับ ก็คืออัปโหลดนะผ่าน Wi-Fi นะไปที่ตัวของบอร์ดได้เลย นะครับถ้าเราทำการเราเรียกคือเป็นการ Secret ก็คือ กำหนดนะตัว Wi-Fi เอาไว้ให้แล้วนะครับอย่างเช่นของอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะใช้เป็นชื่อ Wi-Fi ก็คือจะเป็น FabLab นะ user นะส่วน password ก็ใช้เป็น FabLab 7206นะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะเราสามารถ กำหนดเอาไว้ได้เลยนะเพราะฉะนั้น ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ ถ้าเราจะใช้งานเนี่ย เราจะต้องมาเรียนรู้กับมันนะว่า coding นะที่เราจะใช้ นะอย่างเช่นอันเนี้ยอาจารย์ใช้ เซนเซอร์นะเซนเซอร์อะไรนะอย่างเช่น ในอุปกรณ์ตัวนี้นะครับอาจารย์ใช้ก็คือเซนเซอร์นะครับ DHT11 นะครับเราก็สามารถที่จะประกาศนะตัวโมเดลไปได้นะหรือจะใช้เป็นแบบ 22นะครับเราก็กำหนดไปนะแล้วก็ต้องการที่จะทำการอัปเดตนะ Data ต่างๆเนี่ยนะกี่วินาทีนะเราก็สามารถกำหนดได้นะอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่เราจะต้องมาทำความรู้จักนะแล้วก็ทำการเรียนรู้นะในส่วนของการทดลองต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็จะมีอยู่นะขั้นตอนนะการ เราเรียกคือเป็นทำการ new device นะก็คือเพิ่มอุปกรณ์เข้าไปนะอันนี้คือก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะเพราะฉะนั้นถ้าทุกอย่าง เราทำได้ปุ๊บเนี่ยนะที่เหลือคือมันก็ขึ้นอยู่กับเราละนะว่าเราจะทำการเพิ่มนะอุปกรณ์ที่เราต้องการเนี่ย เอาออกมาแสดงผลเนี่ยนะให้มันเป็นรูปแบบอะไร โอเคนะฮะอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะยกตัวอย่างเช่น สมมตินะอันนี้อาจารย์ทดลองให้ดูเลยละกันนะครับ อย่างเช่นถ้าสมมติอาจารย์เซตเอาไว้ละนะ อาจารย์จะเปิดระบบนะ เปิดระบบ ตอนนี้ในระบบของอาจารย์เนี่ยมันมีกล้องอยู่เนาะ นะ เราติดกล้องไว้นะครับ1ตัวนะครับตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้นะครับถ้าเกิดอาจารย์คลิกดูเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นกล้องนะครับนี่ถ่ายนะ real time เลยนะแต่อาจจะ delay นิดนึงนะครับเพราะนั้นอันนี้คือตัวกล้องโอเคนะ แต่ถ้าเกิดสมมติอาจารย์จะเปิดนะเปิดระบบก็คือไอ้บอร์ดที่เราเห็นอยู่ในกล้องเนี่ยนะตอนนี้กล้องมันจับอยู่ที่บอร์ดอยู่เนี่ยอาจารย์จะเปิดนะครับก็คือในส่วนของตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับ อาจารย์เปิดสวิตช์ปุ๊บ แป๊บหนึ่งนะครับ ที่บอร์ด นะจะมีไฟสีน้ำเงินติดขึ้น นะ แล้ว ตัวบอร์ดตัวนี้นะมันจะทำการไปจับกับตัว Wi-Fi สังเกตดูที่ กระดิ่งตัวนี้นะฮะมันจะทำการเปลี่ยน นะแสดงสถานะว่าตอนนี้ มันออนไลน์แล้วนะเพราะนั้นระบบมันเริ่มใช้งาน นะเพราะนั้นไอ้บอร์ดเนี้ยนะที่อาจารย์ต่ออยู่เนี่ยนะที่นักศึกษาเห็นอยู่ ในวิดีโอหรือว่าในกล้องที่ถ่ายอยู่เนี่ย ถ้าอาจารย์กดที่ตัว นะ กระดิ่งตัวนี้นะครับที่เป็นสัญลักษณ์เนี่ยนะ หลอด LED สีแดงตรงนี้นะครับนักศึกษาสังเกตดูนะฮะ มันจะต้องทำการติดก็คือเป็นสีแดงขึ้นมานะครับอย่างเช่นนะถ้าอาจารย์กด ปุ๊บเห็นไหมฮะ มันแสดงสถานะเลยแต่ตอนนี้กิ่งแสดงว่าแป๊บหนึ่งก็คือไฟนะ LED ตัวนี้ก็จะติดขึ้นมา เห็นไหมฮะอันนี้คือเป็นระบบควบคุมนะให้เราเห็นว่าอ๋อมันทำงานได้นะแต่ถ้าเกิดอาจารย์กดปิดนะ LED ตัวนี้ก็ต้องดับ ดับแล้ว นะแล้วถ้าเกิด ที่นักศึกษาเห็นอยู่เห็นไหมฮะตอนนี้ เห็นว่าหลอด LED นะที่เป็นสีน้ำเงินที่บอร์ดเนี่ยควบคุมเนี่ยมันติด นะมันมีไฟเลี้ยงอยู่นะบอร์ดถึงทำงานถ้าเกิดอาจารย์กดปิด นะกดปิดปุ๊บนะสังเกตดูนะ ว่าหลอดนี้นะครับ สีน้ำเงินนะครับติดอยู่นะมันต้องดับ ตอนนั้นเห็นว่านี่คือให้เห็นเลยนะครับว่าระบบการทำงานเนี่ยนะมันก็จะทำงานลักษณะแบบนี้ นะนี่คือข้อดีเลยนะการที่เขียน Program ควบคุมเนี่ย เราสามารถที่จะเอาไปควบคุมระบบไฟฟ้านะอะไรก็ได้นะตรวจเช็คได้ นะควบคุมได้นะปรับแต่งได้นะผ่านอะไรครับ ผ่านตัว network นะหรือว่าผ่านเราเรียกเป็น IoT นะผ่านทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะก็สามารถที่จะทำงานได้ง่ายนะครับอันนี้คือส่วนหนึ่งนะฮะทีนี้ ในส่วนของ ข้อดีเนี่ยนะถ้าถาม ตัวอาจารย์เนี่ยนะครับ ตัว Smart Home เนี่ยที่เราเรียกเป็น Home Assistant เนี่ย ถามว่าจริงๆเนี่ยมันก็ ข้อดีก็คือในเรื่องของความเร็วล่ะนะส่วนหนึ่งนะแต่จริงๆเนี่ยมันจะเร็วหรือไม่เร็วเนี่ย หลักๆเลยก็คือขึ้นอยู่กับการประมวลผลเลยนะก็หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับสัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วยนะส่วนหนึ่ง นะพวกแอปพลิเคชันหรือว่าอุปกรณ์ที่เราเอามาใช้งานในระบบ นะเพราะนั้นทุกอย่างก็ต้องเป็น เรียกอะไรฮะเป็นอุปกรณ์ที่มัน มีประสิทธิภาพที่ดีนะประมาณนึงนะมันถึงจะ ได้ความเร็วตามที่เราต้องการ นะโอเคนะฮะ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือในส่วนของพวก การประยุกต์ใช้ก็คือพวกอุปกรณ์นะอย่างเช่นผสมผสานเลยนะอย่างเช่นของอาจารย์เนี่ยถามว่า ถ้าเป็นของอาจารย์เนี่ยนะอาจารย์ใช้ อย่างเช่นเป็น Sonoff นะก็คือ มันก็จะมีนะ เป็นอุปกรณ์สำเร็จรูปนะ แต่เราสามารถที่จะดึง Data นะหรือว่าดึงข้อมูลเนี่ย ของตัว แบรนด์นะที่เรา เลือกมาใช้งานเนี่ยเราสามารถที่จะดึงข้อมูลพวกนี้ นะครับเอามาใช้ในส่วนของตัว Home Assistant ได้ นะครับ ก็คือ มีกี่ยี่ห้อนะครับกี่แบรนด์นะครับจะเป็นของ Tuya นะครับจะเป็นของ Google นะจะเป็นของ Sonoff เนี่ยนะครับ หรือว่า S on Off เนี่ยนะครับเพราะนั้นเราก็สามารถที่จะ เลือกใช้ตัว Home Assistant ได้นะโดยใช้ตัว โปรแกรมตัวเดียวนะในการควบคุม นะโดยที่ถ้าสมมุติ เราซื้ออุปกรณ์เอามาใช้เนี่ยหลายยี่ห้อเนาะหลายแบรนด์ เพราะนั้นเราก็ต้องไปติดตั้งตัวแอป นะหรือว่าตัว Program ของแบรนด์นั้นๆนะเพราะนั้นมันก็จะทำให้ Computer ของเราหรือว่ามือถือของเราเนี่ย มันก็จะมีตัวเขาเรียกอะไรฮะ Program หรือว่าแอปเนี่ยนะมันหลายตัว นะจะเปิดใช้ทีก็ต้องเปิดแอป ของมันนะแอปนี้ก็ต้องใช้ของอุปกรณ์ตัวนี้ยี่ห้อนี้นะครับเพราะนั้นมันก็จะวุ่นวายเพราะนั้นถ้าเป็น Home Assistant เนี่ยคุณก็ใช้แค่ ตัวเดียวเลยแล้วก็ใช้หลายๆแบรนด์ได้นะครับ ในส่วนของความปลอดภัยนะครับความเป็นส่วนตัวอันนี้ก็ ถือว่าโอเคเลย นะเพราะว่าแน่นอนว่าเรา ใช้งานก็คือ ในบ้านของเรานะ ใน ระบบที่เป็นระบบแลนของเรานะเพราะนั้นแน่นอนเราไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับภายนอกนะไม่ได้ล็อกอินจากภายนอกเพราะนั้นภายในบ้านเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้อย่างสบายเลย นะ อิสระในการควบคุมไหมนะอิสระนะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้คลาวด์ นะเราทำตัวเซิร์ฟเวอร์นะของตัว Home Assistant เนี่ยนะ ขึ้นมาเองเลยนะเพราะนั้นเราก็สามารถที่จะดูแลระบบเราพัฒนาได้นะครับเราสามารถที่จะเพิ่มอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะ ทำได้ด้วยตัวของเราเอง นะในส่วนของความน่าเชื่อถือนะครับถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์เนี่ยแน่นอนนะถ้าเกิดเป็นของ บริษัท หรือว่าเป็นแบรนด์ที่เราซื้อมาใช้เนี่ย เราก็ไม่รู้นะว่ามันจะล่มเมื่อไหร่นะหรือหลักๆเลยคือมันไม่ต้องกลัวล่มนะฮะหลักๆคือมันต้องเสียเงินนะ จำเอาไว้ว่าของฟรีนะมันไม่มีในโลกนะเพราะนั้นเราก็ต้องเสียเงินที่ต้อง ทำไมฮะเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบนะถ้าเราซื้อมานะอยากให้มันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเนี่ยนะแน่นอนเราก็ต้องอาจจะต้องเสียเงินนะที่จะต้องซื้อนะค่าบริการต่างๆนะของแบรนด์นั้นๆนะฮะอันนี้ก็จะเป็นนะข้อดีนะก็คือความน่าเชื่อถือนะอีกอย่างก็คือในเรื่องของฟรีด้วยนะและอีกอย่างคือตัว Home Assist เนี่ยนะหรือว่า Home Assistant เนี่ย มันเป็น Open Source นะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีคนที่จะมา ช่วยในการที่จะพัฒนานะระบบนะมีอะไรใหม่ๆนะแล้วก็สามารถที่จะเข้านะไปดูแล้วก็ไปศึกษานะแล้วก็สามารถที่จะเอามาเพิ่มนะเข้าไปในระบบของเราได้นะอันนี้คือในส่วนของตัว นะ Open Source นะที่เป็นของ Home Assistant นะอันนี้คือลักษณะของมันนะแต่ถามว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย ถามว่าแล้วข้อเสียมีไหมนะข้อเสียก็มีนะมีดีก็ต้องมีเสีย นะข้อเสียคืออะไรนะครับแน่นอนก็คือ มันก็ต้องมีเซิร์ฟเวอร์เนาะ ถูกไหมฮะเพราะนั้นเซิร์ฟเวอร์อย่างเช่นของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ใช้เป็นตัว Raspberry Pi นะมันก็จะเป็น Computer นะขนาดเล็ก นะราคาถามว่ามันก็แพงไหมมันก็ไม่แพงนะถ้าเทียบกับ Computer นะเครื่องใหญ่ๆ นะทำงานได้ไหมก็ถือว่าทำงานได้ นะเพราะนั้นมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะส่วนหนึ่งนะแล้วก็จะเป็นส่วนของพวก การเลือกใช้พวกอุปกรณ์ต่างๆนะถ้าสมมติเราไม่ได้ออกแบบนะหรือว่าใช้บอร์ด ESP 8266นะหรือว่าจะเป็น ESP 32เนี่ยนะคุณไม่ได้ทำเองเนี่ยนะเพราะนั้นคุณก็ต้องเสียเงินที่จะต้องซื้ออุปกรณ์สำเร็จรูปนะของแบรนด์ต่างๆมาใช้นะเพราะนั้นก็ต้องใช้งบประมาณ นะอันนี้ก็จะเป็น ส่วนของข้อเสียนะของ Home Assistant นะเพราะนั้นในคลิปนี้นะก็คงจะประมาณนี้นะครับเพราะเดี๋ยวในคลิปถัดไปเนี่ย อาจารย์คงจะมาพูดนะแล้วก็อธิบายนะเกี่ยวกับ การใช้งานนะในส่วนของตัว Home Assistant เนี่ยนะครับรวมถึงการติดตั้งนะครับการใช้ Program ซอฟต์แวร์นะครับการเพิ่มอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยนะหรือว่าฟังก์ชันต่างๆเนี่ยในการใช้งานเนี่ย นะมันมีเยอะนะครับมีเยอะมากนะเพราะนั้นใน lab นะที่อาจารย์สอนอยู่ก็คงจะ มีในส่วนนี้นะเพื่อที่จะให้นักศึกษาได้ทดลองทดสอบ นะเพื่อที่จะ สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับในเกี่ยวกับการใช้ Program ควบคุมนะระบบไฟฟ้า นะปัจจุบันเนี่ยมันมาในเทรนนี้จริงๆนะในแนวนี้เลยนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้ทันกับยุคนะแล้วก็ทันกับ อุปกรณ์ต่างๆนะที่เราจะต้องเรียนรู้ นะให้มันทันกับปัจจุบันด้วยนะครับโอเคนะฮะเพราะฉะนั้น ในคลิปนี้ นะก็คงจะ ขอจบเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับในคลิปถัดไปโอเคนะครับสวัสดีครับ